สวัสดีมันนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีเฮ็ดนําสุกเสะหรือว่าเล่าสุกเสบซึ่งวัสดุหลักของเฮามอนแม็นมักมันมักมันแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มีตุกน้ำดื่มนาสนาเฮาฮับมักมันนี่เนาะเป็นมักไม้เค็หน้า โดยเฉพาะองสรีสันเมื่อเสียงควางหรือว่าแขวงอื่นก็บางเทอเขจะมีเนาะในสุดกันห่อเห็ดมื้อนี้เขาจะใส่มักไม้หรือว่ามักมันในซ้ำโลต่อน้ำตาลโลนึงน,น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลชายแดง ส่งนข้าพเจ้าเจตุนี้มีเกาโลเนาะเราก็จะใส่น้ำตาล3โลในระ,ะยะเวลาที่เขาหมากัเหมกเนาะเขาอาจจะใช้เวลาประมาณห้าเดือนถึงปีหนึ่งเขาหมักดนได้ในรสชาติหรือ,อว,ว่าความเข้มข้นของาน้ำสุกเกษมมันก็จะมีายเท่าวนั้นเนาะมีวิธีการหรือั้นตรนการเห็ดอะไรไปบบื้อ้น มันมาไปทั่วแล้วก็ล้างเนะาะใส่ใส่ภาชนะห,ห้องขับหรือว่ากระตากระตาที่เป็นแซ่ล้างแล้วใจเอาใบแล้วก็มาร์กเนลเทมเนาะล้างให้สะอาดแล้วก็ยกออกมาให้น้ำมันเสด็จนาะหรือว่าปะให้น้ำมันแห้งในสุนขกขรณ์นึง หลังจากนั้นก็มังมันมาใส่ในภาชนะครับหรือม,มาใส่ตุกน้ำดื่มที่เราอยากจกหมัเนะใส่เข้าไปตามน้ำหนักที่เราต้องการมาถึงขั้นตอนนี้นะภายหลังที่เราเอาบังมันใส่ในตุกเป็นที่เี็บหอยหลังจากนั้นเรามาใส่น้ำตาล ใสก่กลัไปามักมันที่ข้าพเจ้าใส่ในโทนี่มีทมั้งหมดเโลสันข้าพเจ้าจะใส่น้ํา,จา,จาตาลลงไปทั้งหมดโลใส่ไปทั้งหมดหลังจากเอาใส่น้าํนา,า,าตาลในแต่ละเทือ เราจะอัดฝาแล้วก็มาเขย่าเห้มักไม้แล้ตอนน้ำตาลมันเข้ากันแต่ว่าขั้นตอนนี้บ่จ็จำเป็นต้องเขย่าแหงกันได้นะว่าจะเห็ดให้มักไม้นี่มันเละริบโตอซรัตฮงที่ซองแล้วก็อภยัยลำ ท่านผู้ชมบ่ได้เตรียมอ่ามีดแซมหรือว่ามีดมาตัดต้องใส่แค้วมันสะดวกดีใส่เข้าไปเอาเข้าไปเนาะทั้งหมดแล้วก็คือเก่าเนาะหมกันตอนนี้นะครับปิดฟ้าปิดฟ้าแล้วก็มาเขาเจ้าคือเกเพราะว่า มักไม่เที่ยวเอาใไซนัตตุกมันจะมีจำนวนล้ายได้ก็จะเห็ดทางน้ำตาลกับไม้เม่เข้ากันค่อนข้างจะยากแต่ก็จะบเป็นปัญหาเพราะว่าผาดมไปมันก็จะละลายเข้ากันเองเป็นการเสียเวลามาซอต่อทูวิซามซลามันมุดซามลงเลยเนาะ สักายเทเทททโอเคมดเนาะท่องที่3บัดนี้คือเกามาปิดฟาแล้วก็มาขยาเกาเนาะแต่ว่า ในท่อที่ซ้ำเขาค่อนข้างจะเห็ดละเอียดนะไเพราะว่าทางมากไม้แล้วก็บริมาตรของน้ำตาลมันเข้าไปมันจะเห็ดในมีการแอปเอทดะไกันขยาค่อนข้างยากหลังจากเีาวส่น้ำตาลสำเร็จแล้วเราก็อัดฟ้าไว้แล้วก็ทุกๆห้ามือเนาะทุกๆห้ามือให้มาไข่ไข่ฟัดตุกเนาะ เพื่อไล่ไอแก๊สออกอันนี้นี่สำคัญเนาะถ้าเขาลืมในแล้ถ้าดนกว่าห้ามือหรือว่าป่าไวไลมือเนาะอาจจะเฮ็ดให้แก๊สนี่มีไลก็จะเฮ็ดให้ตุบระเบิดได้เนาะอันสำคัญในห้าห้ามือทุกทุกห้ามือไล่มาไข้ฟ้าเพื่อระบายแก๊สการ์เซนคลิป ที่ข้าพเจ้าอามาแนะนําใน,นสูตรกันเฮ็ดนําสุกสำเร็จในมื้อนี้เนาะก็มีเพียงแต่ซ้ำนี้ถ้าท่านมักก็ให้กดไลค์เนาะถ้าถูกใจก็ให้กดแชร์ได้เนาะกดติดตามช่อง YouTube ไปเด้อลยขอบอใจ